Balance Ucore ช่วยเรื่องโรคภูมิแพ้ได้จริงไหม หลายๆ คนที่ยังไม่เคยได้ลองทานก็มักจะมีข้อสงสัยว่าช่วยได้จริงๆไหม โรคภูมิแพ้เป็นหนึ่งในโรคยอดนิยมที่เป็นกันมากทั่วโลก เพราะฉะนั้นการรู้เท่าทันเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ไม่เพียงช่วยให้สังเกตอาการเบื้องต้นได้ แต่ยังหมายถึงการดูแลป้องกันตนเองได้อย่างเหมาะสม ความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของร่างกายของเราคือระบบภูมิคุ้มกัน ที่ทำหน้าที่เสมือนเกราะป้องกัน ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมต่างๆ เข้าสู่ร่างกาย โดยกระบวนการสร้างสารต่อต้านสิ่งแปลกปลอมเรียกว่าอิมมูโนโกลบูลิน ซึ่งการต่อสู้กันระหว่างสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย กับสารต้านสิ่งแปลกปลอมนี้ก่อให้เกิดการหลั่งสารชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าฮิสตามีน ซึ่งเรามักเคยได้ยินยาต้านฮิสตามีน หรือที่คนทั่วไปรู้จักในนามยาแก้แพ้นั่นเอง ซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการคัน คัดจมูก มีน้ำมูก และการอักเสบต่างๆ ปรากฏในระบบทางเดินหายใจเป็นหลัก ระบบภูมิคุ้มกันหรือเม็ดเลือดขาว มีหน้าที่กำจัดสารพิษดังกล่าวในร่างกาย แต่เมื่อสารพิษมีปริมาณมาก เกินกว่าที่ภูมิคุ้มกันจะจัดการได้ ภูมิคุ้มกันจะทำงานหนักเกินไป